เพื่อนนี่พามาดูนะครับมะเดื่อที่ผมเสียบไว้เนาะ เนี่ย อันเนี้ยถ้าเพื่อนติดตามเพจผมเพื่อนจะเห็นว่า ผมก็เสียบมาได้ประมาณสัก2 เดือนเนาะ เนี่ยนางก็แบบโอ้โห ติดงามมากเลย แล้วก็ผลที่ได้ทานบ่อยๆก็คือเนี่ย นะครับ เป็นมะเดื่อสายพันธุ์แบบ อร่อยเนาะนอร์แลนด์เนาะ เป็นสายพันธุ์ที่อร่อยแล้วกรอบมากๆเลย คือหวานกรอบอ่ะเพื่อน เนี่ย สุดๆเลยแหละ วางบนใบเขาดูถ่ายรูปมาสวยหน่อยเห็นไหม ผิวเขาจะกรอบนะสายพันธุ์เนี้ยกรอบข้างในนุ่มมากนะครับ เนี่ยอันนี้สุกได้ประมาณสัก 80% 90% ได้เลยล่ะ อร่อยเพื่อนเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ใบก็เป็นหนอนซะเยอะใช่อันนี้ผมถ่ายรูปอยู่นะ ครับ ถ่ายไว้อวด เรามันขี้อวดเนาะ มีน้อยอวดเยอะ ถ้ามีเยอะเขาไม่ค่อยอวดกันแล้วครับ เอาละผมจะชิมแล้วนะครับเพื่อน มันกรอบอร่อยมากเพื่อน ผลไม้หน้าเนี้ย อันนี้เดือนอะไรธันวาปลายฝนนะ อร่อยจริงๆหวานแบบสุดๆเลยเพื่อน ไม่ได้หวานอย่างเดียวนะหอมด้วย ทั้งหวานทั้งหอมเลยเพื่อน ต้องบอกว่ารักล้นใจสุดๆเลย เพื่อนดูเห็นไหมมันจะมีเม็ด texture ข้างในเป็นเม็ดพอกัดไปมันกิ๊บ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 เหมือนเม็ด คือเล็ดแบบเม็ดแมงลักอะกัดมันกรุบกรุบกรุบอะ หวานหอมอร่อยเหมือนเดินอยู่ในแบบ ทุ่งหญ้าสวาน่า แต่ผมมีความจำได้ว่าเหมือนในป่านะที่ผมแบบเคยเนี่ย ในป่า ผมเคยเดินขึ้นไปสัก10 กว่าโลอ่ะไปกับคนนำทางมันจะมีกลิ่นอย่างนั้นอ่ะกลิ่นแบบ กลิ่นพฤกษาทั่วๆไปเลยแล้วหอมแบบ อร่อยเพื่อน และเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ปลูกไว้มีแต่โชคดีนะเพื่อน นะครับ สนใจทักมานะเพื่อนนะ มีกิ่งพันธุ์แบบแบ่งปันนะครับ อร่อยจริงๆเพื่อน สุดๆเลยอ่ะ ดูดิ อะไรก็ไม่เท่าอร่อยที่เราปลูก กินเองทานเองนะเพื่อน นะครับ ยิ่งปลอดสารพิษด้วยยิ่งดีเลย เพื่อนเห็นป่ะเนี่ยของผมเนี่ยแมลงมันกินตลอดนะเห็นป่ะเนี่ยมันกินใบตลอดเลย แต่เรากินเองอ่ะ หรือเราให้พี่น้องเราอ่ะ มันก็รู้สึกสบายใจใช่ไหมเพื่อน อร่อยเพื่อน มาได้ทานทุกครั้ง เพราะวันศุกร์ทุกอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องมีลูก2ลูกให้ทานนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ